เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของกีฬาคนพิการแล้วก็กีฬาแห่งชาติ
ครับผม
งานนี้คุณบรรหารโชว์เลย
โชว์ฟอร์มเลยนะ
อ่าเพราะว่ากีฬาคนพิการนี่คุณบรรหารศิลปอาชาก็ดูแลอยู่
เขาดูแลครับผม
นะครับ แล้วก็มองไปถึงเรื่องของกีฬาเอ่อเอเชียนเกมนะฮะช่วยรับโทรศัพท์ดีกว่าครับคุณสมชายฮะ
ครับผม อืมแล้วยังไงครับเอเชียนเกมเนี่ยฮะ
นะฮะ ใครโทรมาเหรอครับ
คุณสง่าครับเอ๊กดส่งข้อความว่าติดประชุมอยู่นี่แกไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยฮะ
อ้าวโหดีมากเลย เอ อ นะก็
อืม
เดี๋ยวเรามาคุยกันในตะลุยกีฬาทั่วไทยครับ
ครับผม
มาเรื่องแรกนะครับคุณบรรหารศิลปอาชายุ่งตลอดเลยวันนี้ช่วงนี้นะ
ครับ อื มทำไมล่ะครับ
อ้าวเพราะว่ากีฬาคนพิการเนี่ย
อ๋อ
เอเชียนพาราเกมส์
ไม่ใช่พาราลิมปิกนะฮะ
นะ ไม่โอ้ คุณสมชายพาราลิมปิกเนี่ยทำไมหน้ามันเหี่ยวเหี่ยวครับช่วงนี้
<laughs> ไม่เหี่ยวครับกล้องมันหลอกครับ
ฮะ เหรอ
งานจริงๆตึงๆฮะ
คือเอเชียนพาราเกมก็คือ option แข่งต่อเนื่องจากโอลิมปิกเกม
ฮะ โอ้ครับผม
นะฮะ ถ้าซีเกมก็
เอเชียนโอลิมปิก เมื่อกี้เนี่ย
เอเชียน
ซีเกมอะพาราเกมเอเชียนพาราเกม
อ่า เอเชียนพาราเกมนะฮะ
เออแต่ถ้าโอลิมปิกเนี่ยพา
โอลิมปิกพาราพาราลิมปิกเออถ้าเอเชียนเกมอ่ะ
พาราลิมปิก อืม ก็เอ่อ
เอเชียน ฮะเอเชียนพาราเกมนะในอาเซียนนะฮะ
พาราเกม เออ เออครับ
ก็จะแข่ง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ครับ
นะก็วันเสาร์นี้เริ่มพิธีเปิดละ
อืมก็ไปแข่งที่พม่าเหมือนเดิม
กรุงเนปิดอร์นะครับเป็นการแข่งขันครั้งที่เจ็ดนะฮะตอนนี้เนี่ย
นะฮะ ครับ
คือนักกีฬาคนพิการก็เข้าไป อำลาอาลัย
อะไรทำไมอำลาเฉยไม่ต้องอะไรเออ
ท่านอดีตนายกครับผม คือท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยท่านไม่ค่อยสะดวก
ท่านไม่
ทำเนียบเนี่ย
คือทำเนียบเนี่ยเผลอๆวันนี้เด็กเนี่ยเข้าไปนั่งไม่ได้ด้วย
ครับ อืม ไม่ไม่ได้แล้ว
เหรอ
ก็เลยไป เข้าไปหาคุณบรรหาร
โอ้
นะฮะ
คุณบรรหารศิลปอาชา
นี่นี่คุณนี่คุณบรรคูณ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ข่าวนำไงนำโอ้โหหน้าคุณบรรหารนี่หน้าใสเด้งดึงเลยนะฮะ
เหรอ ครับ
ดูดิ
น้องมะนาวอยู่ไหม
น้องน้องมะนาวไม่รู้เลยฮะน้องมะนาวไม่มามีแต่น้องไอ้นี่ฮะน้องมะกรูดฮะ
ฮะ อ้าวแล้วฮะ
อืม
นี่ครับ
เหล่าบรรดานักกีฬาคนพิการนะครับ
ครับนี่
ก็มากะว่างานเนี้ยไม่มีอะไรมากหรอก
ครับ
มารับนี่พลโทโอสถภาวิไล
นายกสมาคม
นายกสมาคมนะฮะ
นะฮะ
มากันเต็มหมดเลยนะ
แน่ ครับ
คุณบรรหารยิ้มเลยเห็นไหมหน้าใสนิกเลยไหม
เหรอยิ้มเหรอเห็นดูซึมๆอยู่ในชอบกลนะฮะ
ก็แกยังไม่รู้ว่าจะอยู่พรรคไหนเอ้ยยังอยู่ร่วมรัฐบาลไหนดีเลย
อ้าวจะได้เลือกตั้งไหมแต่ว่าแกได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
แกเป็นแน่นอนแกไม่ต้องเครียดอะไรอยู่แล้วแกจะไปเครียดทำไมฮะ
อ่า คุณบรรหารนะครับ
อืม
บอกเลยครับว่าชื่นชมนักกีฬาโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยคุณกาญจนาศิลปอาชาก็อวยชัยให้พร
อืม ครับ ครับ นี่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 ให้พรเลยนะ
ครับ
คุณบรรหาร
ขอให้ได้เหรียญกลับมาทุกคนนะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วครับเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายทำ
อื ม ครับ
บรรหารทำสุพรรณบุรีเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเจ้าของถนนที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยครับ
อ่า อ่า
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเมื่อก่อนนั่นนะฮะ
ครับ
นี่เห็นไหม
อืมทักทายกันอย่างดีเนี่ยนี่คุณกาญจนาครับหนูนา
ทักทายทักทายนี่ หน้าเด้งเหมือนป๋าเลยเห็นไหม
หนูนานี่ก็เป็นคนที่จิตใจช่วยเหลือคนพิการมาอย่างต่อเนื่อง
โอ้คุณหลี่หมิงเคยร่วมงานกับเอ
คนพิ่การ
อ ใช่ไหม
ครับ
อืม
เคยนะฮะ
แล้วท่านบรรหารมี pocket money ให้ไหมฮะ
มีแน่นอนครับ
มีนะฮะ
ท่านบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเงินทองหายาก
อืม
<laughs> เอาไปน้อยหน่อยนะ
<laughs> นี่นี่นี่
นี่ครับดูดูกีฬาคนพิการเขาแข่งขันเขามาฝึกซ้อมกีฬาแล้วหลี่หมิงก็
โอ้ ทำไม
ชื่นชม
อื
ประทับใจแล้วก็
ม
ถ้าจะบอกก็บอกให้คนที่
ครับ
ร่างกายดีๆเนี่ย
อืม
นะให้
อย่าไปท้อแท้นะ
อย่าท้อแท้อย่าไปเหมือนกับ เอ่ออะไรนะ
นะ
วอเตอร์มิลตี้อะ
อ๋อในหนังใช่ไหม
ในหนังอะที่เมเจอร์เนี่ยเครือเมเจอร์ไปดูเรื่องนี้สนุกได้แรงบันดาลใจ
เออวอเตอร์ วอเตอร์มิตตี้
อ่านะฮะต้องมีความฝันต้องมีความหวัง
นะฮะ ต้องมี
ชีวิตเนี่ยต้องกระโดดข้ามกรอบ
เออมัน
อย่าไปสร้างกำแพงล้อมตัวเองไว้
ต้องหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตบ้างแต่ว่าเป็นในเรื่องที่ดี
กราบ
นะฮะ
และสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
คุณมีคุณค่าเสมอ
โอ้โหเยี่ยมมากคมคมมากเลยตั้งแต่ปีนี้มาเนี่ย
นะอยู่ที่ใครจะมองเห็นหรือไม่ โอ้อยากไปเป็นแบบ
เหรอ อะไรฮะ
วอเตอร์มิตตี้มากเลย
โอ้อยู่ๆไปเดินที่นู่นเลยเทือกเขาหิมาลัย
อะ <laughs> ไปตอนที่ภูเขาไฟระเบิดอะไอซ์แลนด์อะมันมากเลย
โอ้โห ใครต้องไปดู
เขากำลังหนีครับแกสเก็ตบอร์ดไปลุยเข้าไปหาเลย
ไม่คือคือพูดกันไม่รู้เรื่องไง
อ่า
แล้วนั่นก็พูดภาษาแบบไอร์แลนด์ชาวพื้นเมืองไง
ครับ อืม
ส่วนพระเอกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษ
อ่ะ
เขาก็พยายามอธิบายมันก็เห็นโรงแรมปิดหมดเลยนี่ก็จะเข้าไปเขาอธิบายว่าภูเขาไฟมันจะระเบิดอันนี้ไม่รู้เรื่องยังเข้าไปที่ภูเขาไฟอีก
อืม เข้า ครับ อ่า
โอ้โหสนุกมากเลย
แล้วทำให้ชีวิตแกเนี่ย
อืม
ตื่นเต้นเร้าใจมีสีสันมากเลยนะฮะ
อืมครับ
อ่ะไปดูกันแล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ส่วนเรื่องสุพรรณบุรี
อืม
ที่เป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง เนี่ย
ครับ
นะฮะพิธีเปิดเนี่ยโอ้โห
อืม
เมื่อนู่นเลยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
ทำได้ดีมากนะครับ
อลังการงานสร้างมากเลย
เขาบอกว่าโอ้โหก็สร้างบ้านสร้างอะไรขึ้นมาในสนามคล้ายๆกับโอลิมปิกเกมที่กรุงลอนดอน
ครับ โชว์โชว์ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาสมกับเป็นสุพรรณบุรีนะครับที่เขาโม้ไว้ยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยโชว์ฟอร์มดีมาก
อ่า ครับ อืมนี่ดูครับ สนามกีฬากลางของเขาเนี่ย
นี่ดู ฮะ
คนแน่นนะครับ
มีน้องน้องโตโยต้าไปเป็นพิธีกรฮะ
อ้าวเหรอฮะ
แก้สิ
เบนซ์นะฮะ
น้องเบนซ์สิเออช้ามากเลย
เอ อโอ้โหเกือบเป็นเป็นวอลโว่อะไรนะไม่ไปเครือค่าย
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้สิค่ายเราต้องโตโยต้าสิ
อ่า
นี่น้องอะไรฮะ
นี่ครับ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับดารา
นี่โอ้โหนี่ดูเชิญธงชาติมา
นี่ครับ เชิญธงชาตินี่เป็น
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเอ่อน่าจะคล้ายๆวชิราวุธหรือ
อืม
อะไรประมาณนี้นะแต่งตัวอย่างนี้
นี่นี่มาร์คมาสคอตม้าสีหมอก
ม้าสีหมอกม้าขุนแผนแล้วนี่แหละฮะ
นี่ก็เป็น คราวหน้านะครับ
อ๋อเป็นกระต่ายน้อยแสนกล
อืม ใช่ โอ้โหดูครับคนแน่นนะครับอัฒจันทร์เนี่ย
ดูเขาทำ สวยงามมากเลย
เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเวลาทีมฟุตบอลสุพรรณบุรีแข่งขันเนี่ยคนเต็มสนามเลยนะฮะ
เออ โอ้โหนี่ดูนักน้องจากตรังนะครับผู้เชิญเชิญป้ายของตรัง
ครับวัน น้องน้องชื่อเต็มว่าวันรีศรีตรัง
โอ้โหนี่นะน้องน้องการ์ตูนนะ
อ่าตูนบอดี้สแลมครับ
พี่ตูนเนี่ย
มากล่าวปฏิญาณตน
นำนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยกล่าวปฏิญาณตนว่าจะเล่นอย่างใสสะอาดยุติธรรม
ครับ เป็นความแปลกใหม่ของเจ้าภาพแต่ว่าแน่นอนครับการหมุนเวียนและเปลี่ยนแปลงก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นี่บิ๊กหนุ่มท่านผู้ว่ากนกพันธ์จุลเกษม
ครับ ก็มีเสียง อืม ฮะ
ร่วมกับ
นี่ดูจุดพลุสวยงามครับ แม่ดูดิดูดิแม่ดูภาพ
มีบทเรียนครับสุพรรณบุรี
งานจุดพลุงวดนี้เป็นการที่รัดกุมที่สุดตั้งแต่เท่าที่เคยมา
มีการ ซ้อมกันแปดรอบครับซ้อมจุดนะฮะ
ฮะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนที่
อืม จุดคบเพลิงฮะ
ถือว่าเป็นไฮไลท์
นี่นี่นี่เข้าไปในบ้านนะนี่นี่บ้านอะไรนะ
หอชมวิวครับ
หอ หอชมวิวครับ
แม่
แม่เขาออกไอเดียดีมากเลย
โชคดีครับไม่ติดบ้านไฟไหม้ก่อนนะ
ไม่มีฮะ ไม่ใช่บ้านกงเต็กนี่ครับ
โอ้โหดูครับ
นี่ดูเขาทำเป็นไง
ดูดูดู
สวยงามมากเลย
ก็เป็นสร้างสรรค์ทีเดียวอู้
โอ้โหเห็นไหม
วิว
ยิงไปอย่างนี้เลยไหม
ครับ
โอ้ถ้ายิงมาที่อัศจรรย์นี่ยุ่งเลยนะโอ้สวยมาก
คือนี่เป็นรางนะเป็นลูกปลาหรือเปล่า
เออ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 เห็นไหมโอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ดูวิธีการจุดไฟเขาผมว่า
อ่าโอ้โหดูแพม
ดีกว่าซีเกมที่พม่าอีกนะ
เอาเธอไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวพ่อบ้านเขาฟ้องเอานะ
เอ้าก็ไม่ได้ดูเลยโถดูไอเดียมีไอเดียแบบ
เหรอ อืม
สวยงามมาก
กราบ
นะฮะ
นะฮะ
อืม
เอา ก็นี่มีการร้องเพลงพี่แอดคาราบวมนะฮะ
พี่แอดพี่แอดพี่แอดเป็นคนสุพรรณไง
ใช่
ต้องมาร้องเพลงด้วย
พี่เป้ามาไหมพี่เป้า
พี่เป้ามาก็วิ่งกันป่าราบเลยครับ
ครับแม่พี่เป้าก็โอ้โหคุณสุพรรณนี่ต้องเรียนเลยนะ
อืม อืมนักร้อง
ศิลปินนักร้องโอ้โหอยู่ที่นั่น
เยอะมากเลยนะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพุ่มจันทร์ดันพวง
พุ่มพวงฮะ
นะฮะ
มีพุ่มพวงมีเยอะแยะเลย
นี่พิธีเปิดเสร็จปั๊บเป็นความแปลกใหม่อีกอันหนึ่งก็คือนำทีมสุพรรณบุรีแล้วก็
ทีมเมืองทอง
ทีมเมืองทอง
ครับรองแชมป์
มาเตะครับนะฮะ
นี่ดัสกรนะครับ
แล้วมีดาวเตะเจโบทอยด้วยครับที่
อ๋อเจ
ชาวอังกฤษที่เคย
เจ โบ๊ท
งานนี่ยิงลูกโทษด้วยครับ
เออก็
นี่ประเดิม
อืมนี่
แล้วนี้ครับคุณตูนแข่งลูกเหม็นครับ
ลูกลูกเด้งฮะ
นะลูกเซลลูลอยด์นี่กว่าจะเสิร์ฟต้องแอคก่อนครับ
อืม น่าลีลาลีลาเจอตูนไง
<laughs> แวบ
เฮ้ยโอ้โหตูนตูนเขาก็ไม่ธรรมดานะเขาเคยเล่นตอนเด็กๆไง
แบล็กโอ้โห ใช่เขาก็เขาก็เป็นนักกีฬาล่ะครับดูหุ่นเนี่ยที่เขาผอมๆนี่เขาไม่ใช่อะไรเขาเล่นกีฬานะฮะ
เออ ใช่ครับ
เป็นนักร้องน่าชื่นชมมากเลย
คือตูนบอกว่ามีเวลาซ้อมน้อยมากเลยพี่เขาบอกอย่างนี้
ครับนี่ก็เป็น
คือต้องไปออกคอนเสิร์ตแต่ว่าคือมาเล่นก็มีโอกาสซ้อมน้อยแต่ก็อยากมาเล่นไง
เป็นแฟนคลับ
ได้เข้ามาได้เข้ามาเล่นในกีฬาแห่งชาติก็ถือว่ารับใช้
ของคุณตูนครับ นี่ครับ
แล้วแขนแกไปเปื้อนหนังสือพิมพ์มาเหรอฮะ
บ้าวะแกสักมา
อ๋อเหรอฮะ
อาจารย์ตอนแรกสักห้าแถวสักไปสักมาครับกลายเป็นคอนโดครับ
เหลือแถวเดียว
โอ้มาเป็นพืชเลย
นี่เป็นไงเล่นประเภททีมไง
ใช่
เทเบิลเทนนิสประเภททีม
ครับแม่
ตูนก็ชอบเลยเนี่ย
เห็นไหมทีมชาติสุพรรณบุรี
ทีมทีมสุพรรณไม่ทีมชาติสุพรรณเลย
เอา เหรอฮะเออ
อืมก็ดีก็ดีเป็นตัวอย่างให้เด็กนะพูดถึงตูนเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับเด็ก
อ่า ครับ นี่
เยาวชน
ก็เล่นก็ไปยืดเส้นเข้าไปนะ
ยืดเส้นยืดสายนะ
เรียบร้อย
ครับ
พูดถึงในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้เนี่ย
อืม
มี